สวัสดีค่ะ มาพบกับพอดแคสต์ของ Workpoint Today วันนี้เราจะมาคุยเรื่อง Squid Game Original Series ของ Netflix ที่กำลังมาแรงที่สุดในตอนนี้ เพราะ Squid Game เนี่ยเป็นซีรีส์ที่ขึ้นอันดับหนึ่งของ Netflix ใน เก้าสิบ ประเทศ คือก่อนหน้านี้ซีรีส์ที่มีคนดูมากที่สุดคือ Bridgerton ที่เคยทำยอดชมไว้ที่ แปดสิบสอง ล้านบัญชีใน ยี่สิบแปด วันแรกที่เข้าฉาย แต่ก็เริ่มมีข่าวออกมาว่า Squid Game เนี่ยน่าจะล้มสถิตินี้ได้ เดี๋ยวผลจะออกประมาณกลางเดือนนี้ เราก็จะรู้กันว่าทำไปได้ที่เท่าไหร่ แต่วันนี้เราจะมาดูกันแบบซีเรียสนิดหนึ่งว่าอะไรที่ทำให้ Squid Game ใช้ Soft Power ตีตลาดสหรัฐได้แบบยิ่งใหญ่ขนาดนี้ หลายคนอาจจะบอกว่าเรื่องของ Squid Game เนี่ยมันเดาง่ายเกิน มันซับซ้อนน้อยไปหน่อย แต่ไอว่าสิ่งที่ทำให้ Squid Game ประสบความสำเร็จมากๆ คือความง่ายนี่แหละค่ะ ทั้งพล็อตเข้าใจง่าย ตัวละครก็ relatable คือเข้าถึงได้ง่าย เราเห็นคนแบบนี้ในชีวิตประจำวัน หรือบางทีก็เห็นตัวเราในตัวละครได้ แล้วซีรีส์ก็ทำออกมาดูสนุก แค่งานภาพแบบ Art Direction ที่มีความไอคอนิกจำง่าย อย่างตุ๊กตาน้อง เอ อี ไอ โอ ยู ที่ทำหน้าที่เหมือน Annabelle หรือว่าชักกี้ที่เป็นแบบจุดจำสัญลักษณ์ของเรื่อง ตัวเรื่องก็เข้าใจง่าย ด้วยการใช้เกมเด็กเล่นที่มีความตรงไปตรงมา แต่ก็มาหักมุมด้วยด้วยความโหด แล้วเกมเด็กเล่นเกือบทุกเกมก็มีความเป็นสากล เพราะมีการละเล่นที่คล้ายๆกันในหลายประเทศ อย่างเช่นชักเกยอร์เล่นลูกแก้ว หรือตัวเกมด่านแรกที่เวอร์ชั่นไทยเรียกว่า เอ อี ไอ โอ ยู หยุด เวอร์ชั่นเกาหลีก็จะมีของตัวเองเป็นมูกุงฮวาโกชีพีออฟซึมิดา และในประเทศที่ใช้ภาษาอังกฤษก็จะเป็น Red Light Green Light ซึ่งมันทำให้คนเข้าถึงได้ ดูแล้วก็นึกถึงตอนเด็กๆว่าเราเคยเล่นเกมแบบนี้เหมือนกันนะ แต่ในความง่ายก็มีความซับซ้อนซ่อนอยู่ คือ Squid Game เนี่ย ถ้าเราตีความไปลึกๆ เราก็จะเห็นประเด็นทางสังคมที่ซีรีส์อยากนำเสนอ หลักๆก็คือความเหลื่อมล้ำในรูปแบบต่างๆ ทั้งความเหลื่อมล้ำทางชนชั้น ทางสังคม ความเหลื่อมล้ำทางเพศ ทำให้ Squid Game เป็นเรื่องที่แบบจะดูเอาสนุกก็ได้ หรือจะดูแบบตีความทุกเม็ดก็ได้ คล้ายๆกับ Parasite ที่ได้รางวัลออสการ์ไปก่อนหน้านี้ นอกจากความง่ายแล้วคือมีความเป็นสากลด้วย อย่างที่บอกว่าตัวละครในเรื่องก็คือตัวแทนของคนธรรมดาเลยหลายๆกลุ่ม อย่างซองกีฮุนก็เป็นตัวแทนของชนชั้นแรงงาน หรือที่เขาเรียกกันว่า blue collar ที่เป็นคนการศึกษาไม่สูง แล้วก็ทำอาชีพรับจ้าง กลุ่มอาชีพรับจ้างเนี่ย กลุ่มนี้คิดเป็น ยี่สิบสี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ ของผู้ที่มีรายได้ในเกาหลีใต้เลยนะคะ ส่วนโจซังอูก็เป็นตัวแทนของกลุ่มพนักงานบริษัท หรือ white collar ที่จบมหาวิทยาลัยดีๆ แล้วก็ทำงานในบริษัทใหญ่ แต่ก็หลุดพ้นจากความเป็นชนชั้นกลางระดับล่างไม่ได้ ง่ายๆคือทำงานยังไงก็ไม่รวยสักที ส่วนอาลีก็เป็นตัวแทนของกลุ่มคนงานต่างด้าวที่โดนเอาเปรียบ คังแซบยอกก็เป็นกลุ่มตัวแทนผู้อพยพลี้ภัย หรือฮันมินยอที่เป็นคุณป้าปากจัดนิดนึง ก็เป็นตัวแทนของผู้หญิงที่ไม่มีโอกาสเข้าถึงการศึกษา หรือตัวละครลับแบบโออิลนัมก็เป็นตัวแทน Gen Baby Boomers ที่คอยอยู่เบื้องหลังระบบต่างๆในประเทศ แล้วพอเอาเขาเข้ามาอยู่ในบริบทของเกมเนี้ย เราก็จะเห็นความหมายที่เรื่องต้องการจะสื่อสาร ประเด็นที่เขาจะวิพากษ์สังคม ซ่อนอยู่เป็นสัญลักษณ์ตลอดทั้งเรื่อง แล้วพอเราเอาตัวละครพวกนี้มาอยู่ในเกมที่ดูเผินๆเหมือนทุกคนเท่าเทียมกันหมด ใส่เสื้อผ้าเหมือนกัน กินเหมือนกัน เล่นเกมใต้กฎเดียวกัน แต่ที่จริงแล้วมันยังมีความเหลื่อมล้ำอยู่ ก็สะท้อนให้เห็นการเสียดสีระบอบทุนนิยมประชาธิปไตย เปรียบเทียบง่ายๆ เหมือนผู้เข้าแข่งขันเป็นประชาชน ฟรอนต์แมนและผู้คุมชุดชมพูเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่รัฐ ส่วน วี ไอ พี ก็เหมือนนักธุรกิจกลุ่มแชโบที่แทบจะครองทุกอย่างในประเทศเกาหลีใต้ เมื่อเราเห็นภาพของ วี ไอ พี ที่นั่งมองผู้เข้าแข่งขันที่กำลังเล่นเกมอย่างเอาเป็นเอาตาย ยิ่งตอกย้ำประเด็นความเหลื่อมล้ำที่เรื่องต้องการจะสื่อ บริบทพวกนี้เนี่ยสะท้อนถึงนรกโชซอน หรือเฮลโจซอน เป็นคำที่วัยรุ่นชาวเกาหลีใช้เรียกประเทศของตัวเอง เพราะปัญหาช่องว่างระหว่างชนชั้นที่ทำให้คนธรรมดาที่ไม่ได้เกิดในครอบครัวที่มีฐานะประสบความสำเร็จได้ยากมาก เกาหลีใต้มีปัญหาเรื่องความเหลื่อมล้ำในสังคมเนี่ยตั้งแต่ก่อนปี สองพันยี่สิบ แล้วก็ในช่วงโควิดช่องว่างระหว่างความรวยกับความจนก็ยิ่งขยายขึ้นกว่าเก่า ขนาดประธานาธิบดีมุนแจอินจะพยายามลดช่องว่างนั้นด้วยนโยบายเพิ่มค่าแรงขั้นต่ำ เน้นการสร้างงานแล้วก็สนับสนุนพวกกลุ่มธุรกิจขนาดเล็กถึงกลางให้เติบโต แต่พอโควิด สิบเก้า มามันทำให้ทุกอย่างหยุดชะงักไปหมด มันทำให้ช่องว่างระหว่างรายได้ของกลุ่มผู้มีรายได้สูงสุด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กับต่ำสุด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยห่างกันยิ่งขึ้น อย่างในปี สองพันสิบแปด อะห่างมากอยู่แล้วอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้า เท่า แต่ตอนนี้เป็น หนึ่งร้อยหกสิบหก เท่าแล้ว แล้วก็ยังทำให้ธุรกิจ เอส เอ็ม อี แล้วก็ธุรกิจขนาดกลาง ที่จริงๆแล้วเป็นธุรกิจที่มีอัตราการจ้างงานเยอะมาก ตั้ง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของประเทศเนี่ย ต้องดิ้นรนที่จะเอาตัวรอด มีรายงานว่ามีบุคคลว่างงานเพิ่มขึ้นตั้ง สองแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน ราย แล้วกลุ่มที่ได้รับผลกระทบหนักที่สุดก็คือแรงงานรายได้ต่ำและผู้หญิง ที่จริง จี ดี พี ของเกาหลีใต้เนี่ยไม่ได้รับผลกระทบมากเท่าไหร่ เพราะว่ามันถูกอุ้มไว้ด้วยธุรกิจกลุ่มแชโบ ที่เป็นเจ้าของ จี ดี พี กว่า แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ในประเทศ แต่กลุ่มบริษัทเหล่านี้มีอัตราการจ้างงานแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ของงานในตลาดงานเท่านั้น ทำให้รายได้ยิ่งกระจุกตัวอยู่ที่คนเพียงกลุ่มเดียว และระบบธุรกิจที่สืบทอดจากรุ่นสู่รุ่น มันก็ยิ่งทำให้โอกาสการที่จะมีธุรกิจเล็กหรือเศรษฐีใหม่ที่สร้างตัวจากศูนย์เนี่ยน้อยลง สังเกตได้จากอันดับบุคคลที่รวยที่สุดในเกาหลีใต้ที่ส่วนใหญ่จะเป็นทายาทกลุ่มธุรกิจใหญ่ๆเนี่ยแหละครองพื้นที่ครองอันดับไปทั้งหมด ซึ่งปัญหาความไม่เท่าเทียมทั้งหลายที่เราเจอกันในชีวิตจริงเนี่ย ก็เป็นปัญหาที่ตัวละครจะต้องเผชิญอยู่ในเรื่องด้วย เช่น ในเกือบทุกเกมไม่มีใครอยากเอาผู้หญิงเข้ากลุ่ม ฮันมีนยอก็ต้องเดินไปขอร่วมกลุ่ม มันก็คล้ายๆกับภาพผู้หญิงที่จะต้องวิ่งหางานทำและทำทุกอย่างเพื่อเอาตัวรอด มันสะท้อนให้เห็นปัญหาความเท่าเทียมของชายหญิงในประเทศ เพราะเกาหลีใต้เนี่ยเป็นประเทศที่มีอัตราการจ้างงานผู้ชายมากกว่าผู้หญิงเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้วัดจากปี สองพันยี่สิบ นะคะ หรือเกมที่ไม่ได้ใช้แรงมากนักแต่กดดันอย่างเกมน้ำตาลแผ่นแล้วก็เกมกระจกเนี่ยก็สะท้อนให้เห็นความกดดันของสังคมที่มีการแข่งขันสูง มีอัตราการฆ่าตัวตายก็สูงตามไปด้วย ตัวละครอาลีที่เป็นแรงงานต่างด้าวก็สะท้อนภาพตลาดงานที่มีบัณฑิตตกงานเยอะแยะเลย แต่กลับขาดแรงงานก็เลยจะต้องนำเอาแรงงานต่างด้าวเข้ามา และซีรีส์ก็แตะไปถึงปัญหาการกดขี่แรงงานต่างด้าวด้วย พื้นเพของโจซังอูที่เป็นคนฐานะไม่ดีมาก แต่ว่าเก่งฉลาดสามารถเข้ามหาลัยดีๆ แล้วทำงานในบริษัทใหญ่ได้เนี่ย สะท้อนภาพของกลุ่มชนชั้นกลางระดับล่าง ที่พยายามข้ามไปสู่การเป็นชนชั้นกลางระดับสูง ก็คืออยากรวยขึ้นก็เลยเล่นหุ้น แต่ด้วยขาดเงินทุนเขาก็เลยต้องโกงบริษัทมาลงทุน แต่เขาก็ล้มเหลวอย่างมาก หรือซองกิลฮุนที่ติดหนี้เพราะพยายามเปิดธุรกิจของตัวเองหลังจากโดนไล่ออกจากงาน ก็สะท้อนให้เห็นความยากลำบากของการข้ามชนชั้นในประเทศนี้ ยังจำฉากต้นเรื่องได้ไหมคะที่ซองกีฮุนเนี่ยโชคดีได้เงินพนันม้ามา แต่ก็มีเจ้าหนี้มาตามทวงหนี้ เจ้าหนี้เนี่ยอาจจะเป็นสัญลักษณ์ของหนี้ในครัวเรือนที่เพิ่มขึ้นจากปีที่แล้วเนี่ย เก้าสิบสามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี เป็น หนึ่งร้อยสามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ วัดณต้นปี สองพันยี่สิบเอ็ด คือง่ายๆคือทำงานมาหนักแค่ไหนมีเงินเท่าไหร่สุดท้ายก็ต้องเอาไปจ่ายหนี้หมด ทำให้คนอยู่ในวงจรของความจนเนี้ยไปเรื่อยๆ แต่ยังไงก็ตามตอนจบที่ซองกีฮุนที่เป็นตัวแทนของชนชั้นแรงงานเนี่ยได้เป็นผู้ชนะ แล้วกำลังหาทางเพื่อโค่นล้มกลุ่ม วี ไอ พี ที่เป็นผู้จัดการแข่งขัน ในขณะที่ตัวการใหญ่อย่างโออิลนำนักธุรกิจจากเจน Baby Boomers เนี่ยได้ตายจากไป ก็อาจจะเป็นสัญลักษณ์ของความหวังที่จะมีกลุ่มธุรกิจใหม่มาโค่นอำนาจเก่า ซึ่งสะท้อนให้เห็นภาพเศรษฐกิจที่เปลี่ยนไปของเกาหลีใต้ เมื่อมีเศรษฐีสร้างตัวเองเริ่มมาครองอันดับบุคคลที่รวยที่สุดในเกาหลีใต้ที่จัดโดยนิตยสาร Forbes ได้แหละ เพราะตั้งแต่ปี สองพันห้า ไม่เคยมีใครทำได้เลย แต่ปีนี้มีนักธุรกิจที่ไม่ได้รวยจากมรดกได้รับอันดับหนึ่ง แล้วก็มีคิมบอมซูผู้ก่อตั้งและประธานบริษัทคาเคาที่โตมาด้วยพื้นฐานเรียบง่ายพ่อเขาเนี่ยเป็นคนขายเนื้อเป็น butcher ก็อยู่ในอันดับหนึ่งนักลงทุนที่รวยด้วยหุ้นของ Bloomberg Billionaire Index ในเกาหลีใต้ นี่ก็เป็นสัญญาณที่ดีถึงแม้วันนี้เศรษฐกิจจะยังไม่ดีกลุ่ม Millennials เนี่ยจะต้องเจอกับความลำบากอีกเยอะแยะในการหางานแล้วก็สภาพเศรษฐกิจก็ย่ำแย่ แต่ก็ยังดูมีความหวังสำหรับอนาคตที่เกาหลีใต้จะได้ออกไปจากวังวนแห่งอำนาจของกลุ่มธุรกิจยักษ์ใหญ่ที่ไม่เหลือพื้นที่ให้คนรุ่นใหม่ได้เติบโตเลย จริงๆ พอเราพูดถึงประเทศที่เติบโตได้ยากสำหรับคนที่ไม่ได้เกิดมารวยมีคาบช้อนเงินช้อนทองมาเกิด มันดูเหมือนจะเป็นภาพตรงข้ามของอเมริกา เพราะว่าอเมริกาเนี่ยขึ้นชื่อว่าเป็นประเทศที่เป็นดินแดนแห่งโอกาส แต่พอเรามาดูเศรษฐกิจของอเมริกาตอนนี้จริงๆ ดูตัวเลขเนี่ยดูเหมือนว่าภาพนั้นมันจะเป็นอดีตไปแล้ว เพราะอเมริกาเนี่ยก็ไม่ต่างกับเกาหลีและประเทศทุนนิยมอื่นๆ ที่ความมั่งคั่งมันกระจุกตัวอยู่ที่คนกลุ่มเดียว ด้วยกลุ่มคนรวย ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ครอบครองความมั่งคั่งทางการเงินของประเทศไป เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่มีประชากรอีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมีความมั่งคั่งทางการเงินแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น และการส่งต่อมรดกก็ไม่ค่อยต่างกับประเทศในแถบเอเชีย คือง่ายๆว่าคือถ้าเกิดพ่อมีเงินก็จะส่งต่อให้กับลูก เอ่อ เปอร์เซ็นต์ของการส่งต่อเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ของคุณพ่อ ช่องว่างระหว่างรายได้นี่ก็ห่างมากขึ้นเรื่อยๆ โดยรายงานล่าสุดระบุว่ากลุ่มผู้มีรายได้สูงสุด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ Top ยี่สิบ เนี่ยมีรายได้ต่างกับกลุ่มที่มีรายได้ต่ำสุด และมีรายได้ต่างกับกลุ่มที่มีรายได้ต่ำสุด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเกือบ เก้า เท่า การข้ามชนชั้นทางสังคมเนี่ยก็เป็นไปได้อย่างยากลำบาก เพราะมีแค่ แปดเปอร์เซ็นต์ ของเด็กที่มาจากครอบครัวรายได้ต่ำเท่านั้น ที่สามารถเติบโตแล้วย้ายไปอยู่ในกลุ่มที่มีรายได้สูงสุด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้ตอนเป็นผู้ใหญ่ คุณภาพชีวิต การศึกษา การเข้าถึงการแพทย์ อัตราการได้รับสารพิษจากสิ่งแวดล้อม และอัตราการเกิดอาชญากรรมเนี่ยมันก็ต่างกันไปตามย่านที่อยู่ ทำให้ความเท่าเทียมของโอกาส และความปลอดภัยสำหรับคนจนในอเมริกาต่ำกว่าประเทศในกลุ่ม โอ ซี อี ดี ซะอีก สถานการณ์เดียวกันนี้เกิดขึ้นทั่วโลก และการระบาดของโควิด สิบเก้า ก็ยิ่งทำให้ปัญหานี้เด่นชัดขึ้นมามากกว่าครั้งไหน จึงไม่ใช่เรื่องน่าแปลกใจที่ Squid Game ที่บอกเล่าเรื่องราวของความเหลื่อมล้ำเนี่ยจะจี๊ดใจชาวอเมริกันและผู้ชมทั่วโลกมากกว่าที่เราคิด ถ้าจะให้สรุปเนี่ย อาเลยคิดว่าการผลิตสื่อที่มีเนื้อหาเป็นสากล แต่ก็ยังไม่ทิ้งเอกลักษณ์แบบเกาหลี เป็นสิ่งที่ทำให้ซีรีส์เกาหลีประสบความสำเร็จไปทั่วโลก จนสามารถทำลายกำแพงทางภาษาและวัฒนธรรมได้อย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน และ Squid Game เนี่ยมันก็เลยกลายเป็นอีกเรื่องที่ตามรอยความสำเร็จของ Parasite และ Kingdom ในเวทีโลก และจากนี้ก็คิดว่าคอนเทนต์จากประเทศเกาหลียังคงจะต้องมาแรงอย่างไม่หยุดแน่นอน สังเกตได้จากการลงทุนใน K-Content ที่มากขึ้นเรื่อยๆ อย่างปีนี้แค่ Netflix เองก็ประกาศจะลงทุน ห้าร้อยห้าสิบ พันล้านวอนเพื่อผลิตคอนเทนต์เกาหลีส่งไปทั่วโลก จากนี้เราคงจะต้องจับตามองกันต่อไปว่าจะมีซีรีส์เรื่องไหนอีกไหมที่จะมาล้มสถิตินี้ได้เป็นเรื่องต่อไป